ครับก็กราบเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้องและพุทธบริษัทแล้วก็พุทธมามกะแล้วก็อุบาสกอุบาสิกานะครับลุงพลนะครับวันนี้ ก็ยังไม่ได้ออกไปขายของอีกสักพักก็จะออกไปวันนี้ก็จะคุยเรื่องทำเป็นเกร็ดย่อยๆสัก หนึ่งคลิปนะครับ เป็นโชคดีของ เรานะครับที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจนะครับก็แม่พี่น้องที่ผู้สูงอายุ ที่ยังมีโอกาส ได้เห็นสิ่งแปลกใหม่นะครับและสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดจาก สมองและปัญญาของคน ก็คือมือถือนี่แหละครับ ไม่เคยคิดนะครับเคยฝันว่าจะมีวันนี้ที่เห็นและก็แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกอากาศมีช่องเป็นของตัวเอง วันนี้จะมาคุยเรื่องธรรมสักนิดเรื่องเกี่ยวกับหลักปฏิบัตินะครับแล้วก็ พิธีกรรมศาสนพิธี ซึ่งมีมาแต่โบราณนะครับ วันนี้ลุงพลจะมาคุย และเห็นความเป็นจริง แล้วก็ทดสอบใหม่ด้วยครับ ถ้าเราเอาตามเนื้อเดิมเลยเนี่ยที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิบัติและองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ขึ้นมาคัดค้านพวกพราหมณ์ เพราะฉะนั้นพราหมณ์ในสมัยพุทธกาลเนี่ยที่ไม่พอใจเนี่ย มีมากมายนะครับ พราหมณ์เนี่ย ผมก็ได้ใช้ ความสามารถในการทำช่อง YouTube แล้วก็ไปดูแล้วก็มีภาษาที่ในแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่จะแปลได้ ปัจจุบันนะครับแอปพลิเคชันใน Play Store นี่สามารถจะแปลภาษาจากภาษาต่างประเทศนะครับมาเป็นภาษาไทยเราสามารถจะรู้ข้อมูลความเป็นจริงได้ นี่ก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน แต่ก่อนนี่ลุงพลไม่ไม่ได้ว่าคนสมัยโบราณนะครับไม่ได้ว่าปู่ย่าตาทวดแต่ที่นำเอาศาสนาพุทธมาเพราะใน ประเทศเราเองก็ไม่มีศาสนาประเทศเราเองสมัยก่อนเนี่ยก็นับถือพวกพราหมณ์พวกผีพวก ไหว้เจ้าอะไรพวกนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล นับถือผีสางนางไม้ว่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ หลังจากที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่เป็นผู้นำเนี่ย ปู่ย่าตาทวดเนี่ยก็นำเอาศาสนาพุทธเข้ามาจากศรีลังกาแล้วก็เอามาผสมกับ หลักปฏิบัติของพราหมณ์นะครับพูดอย่างนี้นะครับณปัจจุบันนี้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมนต์พิธีเนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับไม่ต้องโกรธกันแล้วก็ไปพิจารณาดูเลย มนต์พิธีณปัจจุบันนี้ก็คือพิธีกรรม เป็นการสร้างศาสนพิธีเนี่ย แบบพราหมณ์นะครับแต่ถ้าเอาคำสอนขององค์สมมาเจ้าองค์สมมาเจ้าเป็นผู้คัดค้านนะครับแล้วก็เป็นผู้ยกเลิกวรรณะ ไม่ว่าจะเป็นวรรณะศูทรวรรณะแพทย์วรรณะจัณฑาลวรรณะกษัตริย์ เพราะในสมัยก่อนเนี่ยพราหมณ์เนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นตัวอุปโลกนะครับแล้วก็ไปตั้งกฎเกณฑ์ระเบียบการเนี่ยว่าคนที่เกิดมาวรรณะนี้เป็นจัณฑาลคนที่เกิดมาเป็นวรรณะนี้เป็นวรรณะแพทย์เนี่ยคนที่เกิดมาเป็นวรรณะศูทรเนี่ยเป็นพวกชั้นต่ำ พวกวรรณะ พราหมณ์เนี่ยจะเป็นพวกชั้นสูง วรรณะกษัตริย์ก็จะเป็นพวกชั้นสูง ทั้งที่องค์พระเจ้า บรรยายออกมาว่าคนที่จะ ดีได้เนี่ยสำเร็จจาก ประสบการณ์และชีวิตเนี่ยแล้วก็จะสามารถ เป็นบุคคลที่มีความคิดความอ่านสูงสุดเลยเนี่ยก็เกิดจาก การกระทำของคนเกิดจากการกระทำและความประพฤติของปัญญาของตัวเอง องค์สมมาเจ้าถึงบอกว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นจุดสูงสุด นะครับ องค์สมมาพระเจ้าไม่เอานะครับพระพรหม พราหมณ์บอกพระพรหมใหญ่นะครับพระพรหมเป็นผู้สร้างโลกแต่ กลับกันองค์สมมาเจ้าบอกว่าไม่ใช่ ธรรมะสูงกว่า สูงกว่าเทวดาสูงกว่าพรหมอีกด้วยนะครับ แม้แต่เทวดานางฟ้า พระพระอินทร์พระพรหมก็ต้องมาฟังธรรม ธรรมที่เกิดจากธรรมชาติ องค์สมเด็จเจ้าผู้ผู้คนพบเป็นผู้บรรยายในมรรคแปดนะครับธรรมทิฏฐิ จนพวกพราหมณ์ที่เคย เป็นลูกศิษย์ของ สนทัน หรือเจ้ามหากัสสปะ ก็ย้ายมาเข้ามาบรรพชาเป็นพระภิกษุอันนี้ก็คือความเป็นจริงนะครับ แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสมัยรุ่นปู่รุ่นทวดเนี่ยเขาก็ไปนำศาสนาพุทธขึ้นมาเป็นศาสนาประจำ หลักปฏิบัติของชนชาวไทยเนี่ย ก็ ไม่ได้ผิดนะครับเขาก็ไปเอากุศโลบายเนี่ยยกกุศโลบายขึ้นมาเพราะในสมัยก่อนมันไม่มีสื่อโซเชียลแบบนี้ แล้วก็ไม่สามารถจะไปพร่ำสอนออกอากาศแบบนี้ได้นะครับณสมัยก่อนเนี่ย ก็เลยมีการค้นคิดหลักปฏิบัติ นะครับขึ้นเอามาผสมผสานกับ ประเพณีและวัฒนธรรมแล้วก็เอามาผสมผสานกับหลักปฏิบัติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ในปัจจุบันนี้เราสามารถแยกได้นะครับ ว่า หลักปฏิบัติแต่ละอารามแต่ละสำนักเนี่ย ส่วนมากเลยนะครับ ระดับผู้นำแต่ละสำนักแต่ละอารามเนี่ย ถ้าไม่มีความรู้แตกฉานเรื่องหลักปฏิบัติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะไปยึด ไปยึดอะไรครับไปยึดหลักปฏิบัติของของพราหมณ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำทำปรำพิธีเนี่ยบทสวดต่างๆเนี่ย ต้องแยกให้ออกนะครับ แต่ถ้าปฏิบัติตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าต้องไปปฏิบัติตัวปรมัตถ์ตัวโลกุตระ หลักปฏิบัติด้วยตนเองก็คือปฏิบัติต้องรู้ได้ด้วยตนเองแล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ อริยสัจสี่นี่หลักขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนเรื่องสวด ศพ สวดการขึ้นบ้านใหม่เนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของโลกิยะ มันแยกให้เห็นชัดเจนนะครับ ทีนี้ถึงบอกว่ามันไม่ได้เป็นความผิดพลาดของ เจ้าวาดหรือเจ้าสำนักแต่ละอาราม นะครับเพราะว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนกันมาแบบนี้ ให้เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับแล้วให้เอาไปลองพิจารณาดูแล้วลองไปเทียบดูนะครับอย่างยกตัวอย่างว่า พระรุ่นปู่รุ่นทวดไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่รุ่นอุตโล แล้วก็หลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่ฝ้ายนะครับแล้วหลวงพ่อเกษม ทำไมเขาถึงอย่างหลวงปู่แหวนนะครับทำไมเขาถึงออกจากวัดแล้วไป ปลีกวิเวกตามป่าเขาลำเนาไพร เพราะเขารู้นะครับ แต่เขาก็ ต้องเดินตาม เดินตามอะไรครับเดินตามมัชฌิมาปฏิปทาคือเกิดการเดินสายกลางนะครับ เรื่องของศาสนาพุทธเป็นเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็เป็นเรื่องที่ ต้องเรียนรู้ แล้วก็รู้เฉพาะด้วยตน อันนี้ก็คือความเป็นจริง วันนี้ลุงพลพูดไม่ยาวนะครับเพราะคลิปหนึ่งมันทำได้ก็ประมาณสิบนาที ก็จะทำให้มันให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยลองเอาไปพิจารณาดูและใช้ปัญญานะครับมันสมอง พิจารณาด้วย มัชฌิมาปฏิปทา การเดินสายกลางแล้วก็ต้องมองเหตุการณ์ระยะเวลาและวันนะครับและพศ ทำไมคนสมัยก่อนเนี่ยซึ่งไม่มีสื่อแบบเนี้ยไม่ใช่มีสื่อโซเชียล สื่อ เรื่องเกี่ยวกับการส่งสัญญาณออกไปทั่วโลกอย่างเงี้ยเช่น YouTube TikTok เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ รู้ได้แล้วก็รู้จริงด้วย ก็เป็นโชคดีเมื่อก่อนที่จะหาความรู้ทีจะหาข้อมูลทีก็ต้องวิ่งไปหาห้องสมุดแห่งชาติ ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ไปค้นฟ้า หลักปฏิบัติ ต่างๆนะครับเพราะจะไปรวมกันอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติอันนั้นก็คือความเป็นจริง ต้องไปเปิดดู แต่ณปัจจุบันนี้ไม่จำเป็นแล้วครับมีมือถือเครื่องเดียวนี่นะครับในระบบ Android เนี่ย แล้วก็เป็นโชคดีของ ลุงพลนะครับที่ยังไม่ตายยังไม่เพื่อนลุงปู่ลุงพลที่ตายลุงหาจะจับแล้วเนี่ยก็ ก็คือเขามันก็เคยพูดให้ฟัง พอต่อไปเนี่ยมือถือระบบโซเชียลเนี่ยจะมาสามารถประชุมกันเนี่ยและเห็นหน้า แล้วก็สามารถคุยกันข้ามข้ามทวีปได้ ตัวนี้แหละครับแล้วบท วิเคราะห์เนี่ยก็จะเกิดขึ้น ทุกวันนี้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดบ้านเราเนี่ยก็ยังดำรง ซึ่งไว้หลักปฏิบัติ ของพราหมณ์นะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะมี คงจะมีแน่นอนเพราะว่าเช็คดูใน พิจารณาดูใน การกระทำเนี่ยของสื่อโซเชียลเนี่ยเพราะคนที่มีความสามารถในการพูดเรื่องจริง ยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างง่ายๆนะครับอย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยอาจารย์คึกฤทธิ์ โสธิพโลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระไพศาลวิสาโล นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีพระ ที่เขารู้นะครับเขามีปัญญาถึงเนี่ย เขาก็สามารถแยกแยะได้ แต่ถ้าเราไม่ไม่พูดถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ย วันหนึ่งก็จะมีคนอื่นมาพูดแทนลุงพล วันนี้ทุกวันนี้นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาดูว่าหลักปฏิบัติ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาบรรพชาเนี่ยต้องค้นหานะครับค้นหาข้อมูลใน YouTube นะครับว่า พุทธประวัติและประวัติองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยซึ่งเป็น พระศาสดาเนี่ย เขาสอนอะไรกันแน่ ก็เราก็ค้นหาในช่อง YouTube ได้อย่าง จริงๆจังๆเนี่ยมันมีนะครับไม่ใช่ไม่มีปัจจุบันนี้เป็นโชคดีของเราชาวพุทธ ก็เป็นอีกสักหนึ่งคลิปนะครับจากลุงพลสาธุครับ